ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractorboyz นะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Agritechnica Asia ปี สองพันยี่สิบสี่ จัดที่ไบเทคบางนานะครับ ปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็มีบูธรถแทรกเตอร์ แล้วก็บูธอื่นๆ มาเยอะมาก ชาวต่างชาติเยอะมาก คนจีนเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เรามากับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนั่นก็คือจานไถม้าบินเพกาซัสเขามีอะไรใหม่ๆ มานำเสนอให้เราทุกคนได้ทราบกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับม้าบินที่บูธกันดีกว่านะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธม้าบินเพกาซัสแล้วครับ และข้างๆผมนั้นก็คือฝากพี่แนะนำตัวก่อนหน้ากล้องเลยครับ
ตองครับทศพลรูเทอร์ครับผม
เฮ้ยนามสกุลอะไรเนี่ย
นามสกุลภาษาเยอรมันครับผมไปอยู่เยอรมันมา ยี่สิบเก้า ปีเลยได้สัญชาติมาแล้วคุณพ่อบุญธรรมก็รับผมเป็นลูกบุญธรรมก็เลยได้นามสกุลเยอรมันมาครับ
อ๋อ อ๋อ แล้ววันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของเยอรมันกันครับทุกคน และนี่คือบูธของจานไถม้าบินเพกาซัสที่เราทำคลิปกัน collab กับเขามาหลายคลิปหลายครั้งแล้วนะฮะ และรอบนี้จะเป็นในนามของบริษัท ได้ข่าวว่าม้าบินไปเปิดบริษัทที่เยอรมัน
ใช่ครับเป็นบริษัท trade ของ Pegasus นะครับ
อ่าฮะ
ชื่อบริษัทชื่อ Pegasus Landtechnik GmbH ครับเป็นภาษาเยอรมันล้วนๆเลยครับ
ภาษาเยอรมันล้วนๆ
เพื่อจะเอาไว้ trade ผลิตภัณฑ์ของม้าบินบริษัทเดียวเลยครับ
เพื่อดังไกลไปทั่วโลกแล้วทีนี้
เพื่อเราจะพาม้าบินไปยุโรปและทั่วโลกเร็วๆนี้ครับ
โอ้โหว้าว นี่คือหนึ่งในความสำเร็จของบริษัทของประเทศไทยที่เป็นสัญชาติไทยโดยแท้จริงไปอยู่ที่เยอรมันแล้ว
ครับ
แล้วก็นี่เขาคือคนเยอรมันนะทุกคน <laughs> คือคนเยอรมันที่พูดไทยได้ชัดมาก
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ในคนไทยคนไทยครับ เรารู้กันอยู่แล้วว่า product ของเยอรมันเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับของทั่วโลก
ครับ
และม้าบินเพกาซัสเนี่ยคือโนว์ฮาวของเยอรมัน และคนที่อยู่ด้านหลังนะครับ คนที่ใส่แว่นนะครับ คือคุณป๊อกนะครับ คนนี้เขาก็จบจากประเทศเยอรมันนะครับ เกี่ยวกับเหล็กเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นคนที่เรียกได้ว่านำโนว์ฮาวจากเยอรมันมาลงกับสินค้าเพกาซัส ลงกับจานไถเพกาซัส
เป็นเทคโนโลยีที่ทำการวิจัยด้วยตัวเองเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับ
อืม อืม อืมแล้วบูธคนเยอะด้วยนะเนี่ย
บูธเยอะถึงต้องหนีออกมาหน้าบูธครับ
เออ ตอนแรกว่าจะเข้าไปถ่าย
<laughs> รอจังหวะไม่ได้เลย
เรารอไม่ได้เลยเดี๋ยววันนี้ไหนๆก็พี่เขาเป็นคนเยอรมันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในงานเนี้ยครับ มีบูธจากประเทศเยอรมัน บูธไหนกันบ้าง
เยอะเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละสินค้าของเยอรมันแต่ละอันทำอะไรกันบ้างแบบไหนบ้างนะฮะเพราะว่าม้าบินเราคุยกันบ่อยแล้ว แต่ทีนี้เราจะรู้ว่าสินค้าเยอรมันที่เอาเข้ามาเนี่ยมันมีแค่ไหน มันประสิทธิภาพดีแค่ไหน เดี๋ยวตามพวกเรามาดีกว่า เดี๋ยวเราพาไปนะครับ
เสร็จครับถ้ากล้องแพนไป ตรงนู้นเลยนะครับ
อ๋อเนี่ยเป็นป้าย
จะเห็นเลยครับว่าเป็นเยอรมัน Pavilion ก็คือจะรวมเอาบริษัทเยอรมันหลาย ๆ บริษัทเข้ามาอยู่ใน pavilion เดียว เราไปที่เดียว
อ๋อ จบ
รับรองได้หลายที่เลย
โอเคตามมาครับ
เดี๋ยวผมจะให้ตัวแทนของบริษัทโคเนอร์นะครับ
Nice.
ซึ่งเป็นบริษัทของเยอรมันมา present เป็นภาษาเยอรมันให้คุณผู้ชมฟังนะครับเดี๋ยวผมจะแปลให้
Ja, hallo und herzlich willkommen bei der Firma Krone. Wir sind äh, Futtererntespezialist aus Deutschland. Das ist unser Produktprogramm. Wir haben eine breite Auswahl an verschiedenen Produkten für die Futterernte und für die Strohbergung. Ähm, unsere F- äh, Fabrik ist, wie man sehen kann, äh, in Spelle, Deutschland. Wir produzieren alles an einem Standort und haben eigentlich alles im Angebot von Mäher, Wender, Schwader oder zum Beispiel hier auch unsere äh, Krone Big Pack, also eine Quaderballenpresse in verschiedenen Größen, Ballenformen und entsprechend auch mit verschiedenen äh, Schlepperleistungen zu betreiben.
เดี๋ยวจะแปลย่อๆให้ฟังนะครับ บริษัทโครเนอร์เป็นบริษัทที่ใหญ่มากของเยอรมันนะครับ หลักๆเขาจะขายเป็นเครื่องจักรใหญ่ในอุตสาหกรรมการเกษตร ทั้งเครื่องอัดฟาง เครื่องตัดอ้อย และเขา proud present มากคือ Krone Big Pack ซึ่งเป็นค่อนข้างเป็นเครื่องสารพัดประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นคือโรงงานที่เยอรมัน ยิ่งใหญ่มาก อันนี้สรุปคร่าวๆให้ฟัง เพราะผมไม่ต้องขายของซ้ำ <laughs> โอเคครับ ส่วนบริษัทต่อไปก็เป็นบริษัทคลาสนะครับ
อ่า
แล้วก็อันนี้มิสเตอร์แบรนด์เดี๋ยวแกจะแนะนำบริษัทแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ เชิญมิสเตอร์แบรนด์ครับไปจ้ะ
Ja, hallo, herzlich willkommen hier bei unserem Claas-Stand auf der Agritechnica Asia hier in Bangkok. Ähm, hier ausgestellt unser Produkt für den äh, thailändischen Markt, unsere Quadrant viertausendzweihundert Evolution. Hier in Thailand vor allem zum ähm, Zuckerrohrstrohpressen. Ähm, genau, ja, Claas ist ein deutsches Unternehmen. Wir haben weltweit über zwölftausend Mitarbeiter und bauen Erntemaschinen, Traktoren, Anbaugeräte wie Pressen, aber auch Mähwerke, Schwader, Wender ähm, für unsere Kundschaft, die Bauern. Ähm, genau.
บริษัทคลาสนี่นะครับ มีพนักงานอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ผลิตเครื่องจักรใหญ่ทั่วไปรถแทรกเตอร์ อย่างที่เห็นนี่นะครับ คือเครื่องตัดอ้อย ซึ่งมีกำลังมหาศาล ถ้าสนใจ Product ก็ติดต่อมิสเตอร์บานได้เลยนะครับ หลังจากที่ไปสัมภาษณ์บริษัทยักษ์ใหญ่กันมาเราก็ต้องให้เวลาเขานิดนึง
อันนั้นเป็นยักษ์ใหญ่บึ้มเลย ใช่ อันนี้เรามาดู
อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นบริษัทที่ย่อมลงมาแต่ก็ไม่ก็ไม่ใช่บริษัทเล็กนะครับ
ย่อยลงมาหน่อย
แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอารถแทรกเตอร์มาโชว์เพราะ
มันใหญ่
มันใหญ่ ภาษาเยอรมัน S นำตัว T อ่านเป็นชอช้างชื่อบริษัท
S
Stoll นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ Stoll
ผมตอนแรกผมจะอ่านสโตแล้ว
ต้องอ่านว่า Stoll ครับ
จะโจย
สังเกตได้จุดสังเกตเหมือนเมืองสตุตการ์ดคนเยอรมันจะเรียกสตุตการ์ด
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคเป็นไร
ต่อครับ
so อันนี้เป็นเครื่องมือนะครับ แล้วก็เป็น loader นะทุกคนเป็นเป็น
เป็น part เป็น part รถไถ
loader
เออ
โอเคโจ
ส่วนนี้บริษัทเคมเปอร์นะครับ ก็น่าจะแนวแทรกเตอร์กับพวกเครื่องมือเกี่ยวเครื่องมือบด
อ่า อ่า Camper ภาษาเยอรมันอะ Camper เลย
อ่านเคมเปอร์เลยครับ
Camper เลยนะ
เคมเปอร์ใช่ครับ
โอเค
อ่านชื่อเต็มๆนะครับ ชื่อบริษัทเพชรคุสเทคโนโลยี จี เอ็ม บี เอช
เวลาเยอรมันพูดชื่อประเทศตัวเองบอกเรียกว่าอะไรเนี่ย
Deutschland
ฮะ
Deutschland
Deutschland
ใช่ครับ
นี่คือประเทศเยอรมันคนเยอรมันพูดนี้
ประเทศเยอรมัน คนประเทศเยอรมันคือ Deutschland แต่คนเยอรมันคือ Deutsche
Deutsche อ่าเขาถึงเรียกว่าคนดอย
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเค
อันนี้อันนี้เท่มากเลย อยากให้มองอยากให้ส่องเข้าไปนิดนึง
อ่าใช่ใช่
ใน pavilion เขาเนี่ยเขาจะมีบริษัทเยอะๆห้อมล้อมใช่ไหมครับ แล้วเขาจะมี pavilion ตรงกลาง เพื่อเป็น connection center
คุยธุรกิจ
เพื่อมานั่งคุยธุรกิจกัน โดยไม่บูธไม่ต้องใหญ่ แต่มีที่ให้คุยนั่งนั่งคุยธุรกิจมีน้ำให้ดื่ม
อ่า ก็อยากให้เป็นประเทศไทยมีแบบนี้บ้างนะพี่ที่แบบว่าไปงาน exhibition แบบนี้แล้วก็มีของไทยมาอยู่ในจุดนี้เป็นแบ่บว่า pavilion ของไทยแลนด์อย่างเงี้ย
ใช่ ฮัลโหล ใช ใช่ เขาเช่าพื้นที่เพื่อจะให้มีที่คุย business คือเรื่องอุตสาหกรรมการส่งออกเนี่ย ประเทศเยอรมันมีการสนับสนุน ผมเชื่อเลยว่าบูธเนี่ยไอ้ตรงที่ให้เขาให้นั่งฟรีกันเนี่ย เป็นงบประมาณเยอรมัน
รัฐบาล
รัฐบาลเยอรมัน
ว้าว รัฐบาลไทยเราล่ะ
อันนี้
เทคโนโลยีสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้อง
Google Translate แน่นอน
แน่นอน
สัตว์เคี้ยวเอื้องด้วยนะ
<laughs>
เราขออนุญาตแล้วครับ Rubing เป็นบริษัทที่ควบคุม ขายเครื่องควบคุมอากาศ
ฮะ
ในในเรือนกระจก
อ๋อ
ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความชื้น
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
cycling of air อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ่าอ่าอ่าที่นี่ควบคุมอากาศก็มีพืชอยู่อันเดียวกัญชา
กัญชา
<laughs> เออเห็นได้ว่าเยอรมันเนี่ยน่าจะเน้นเรื่องของคุณภาพมาก
ใช่ครับ แล้วเน้นความทนทานครับ ความหวือหวาในดีไซน์เนี่ย ของเยอรมันจะค่อนข้างน้อย แต่รับรองเลยว่าซื้อของเยอรมันไปแล้วอะ
ๆทน
คือเบื่อก็ทิ้งไม่ได้อะมันยังใช้ได้อยู่อะ
มันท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 นมันทน
เออ ใช่ มันทนมากจริงครับ
ถ้าเอาพวกดีไซน์เนี่ยจะเป็นพวกอิตาลี
อ่าใช่อ่าใช่ใช่ดีไซน์หรูดีไซน์ดูดี
อิตาลีจะเป็นดีไซน์ดีแต่ว่าถ้าพวกแบบ เอาความคงทนเข้าว่านี่ต้องเยอรมัน
อย่าง รถรถไถลัมเบอร์กินีของของ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูแบรนด์รถแทรกเตอร์เยอรมันที่มาโชว์ในงานครั้งนี้กันดีกว่าครับนี่คือจะเป็นคลิปปิดของเราไปดีกว่า
เอ็ง
นี่คือแบรนด์รถไถ
อันนี้รถไถของแท้
จากประเทศเยอรมันครับ
ครับ
เป็น
ยี่ห้อเฟน
เฟรนช์ มีภาษาคำแปลไหมพี่มันแปลว่าอะไรเพิ่งมาลืมถาม
ไม่มีไม่มีชื่อคน
อ๋อเป็น
มันเป็นเป็นชื่อเป็นชื่อทั่วไปไม่มีคำแปลครับ ชื่อเฟน
อืม
ไม่มีคำแปล
อันนี้เป็น made in เยอรมันของแท้แน่นอนและมาจากเยอรมันด้วยนะครับทุกคนในบูธนี้รถมาดีเยอะเดี๋ยวเรา
ลงทุนมาก เอามาหลายคันเลย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำคลิปแยกแต่บอกได้เลยว่าเฟนนี่แม่งของแท้เว้ยของแท้จริงๆครับทุกคน
อย่างที่บอกไปถึกทน
อืมถึกทนถึกทนแบรนด์เยอรมันนะไม่ว่าจะเป็น Mercedes นะ
ใช่ครับใช่บีเอ็มดับเบิลยู Audi
เป็นบี เอ็ม ดับเบิลยูเอ้ยผมงง บี เอ็ม ดับเบิลยูภาษาเยอรมันเขาเรียกอะไร
บี เอ็ม ดับเบิลยู ย่อมาจาก Bayerische Motorwerk
อ๋อนี่
ภาษาอังกฤษเรียก Bavarian Motor Works ใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนี่คือภาษาเยอรมัน
ใช่
ที่เรามาทั้งหมดนี้ก็คือเป็น
ใช่ครับ
สินค้าจากเยอรมัน
ใช่ครับผม
ที่มีคุณภาพนะครับเดี๋ยวเรากลับไปคุยกันที่บูธกันดีกว่าพี่
ใช่ครับใช่ ได้เลยครับ
ไปเจอกันครับ
ตอนแรกจะพามาคุยที่บูธว่างๆ โล่งๆ สบายๆ เชิญดูบูธเลยครับ แน่นเหมือนเดิม
เมื่อเมื่อกี้ก็นึกว่าจะโล่ง
หายไปชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงกลับมาแน่นเหมือนเดิม
ยังแน่นเหมือนเดิมโธ่
งั้นก็คงต้องคุยคุยตรงนี้แล้วล่ะครับ
นี่แสดงว่า
ก็แสดงว่าดีใจครับดีใจที่เสียงตอบรับ
อ่า มาบิน
มาบินของเราแน่นหนาจริง ๆ ครับ
ทั้งต่างชาติ
ทั้งต่างชาติทั้งคนไทย
แล้วก็คนไทยให้ความ
ทั้งในอาเซียน
เรียกว่าให้ความสำคัญ
ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ
โอ้โหและม้าบินก็ไปที่เยอรมันแล้วนะคนในชื่อของบริษัทอะไรนะพี่ลืมชื่ออีกแล้ว
ไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่า เอาจริงๆเป็นภาษาเยอรมันเลยนะ
อ่า
Pegasus Landtechnik GmbH
นี่คือสินค้าไทยที่กำลังจะไประดับโลกไปด้วยดีกว่า
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไประดับโลกแล้วนะฮะอาทิตย์
ไปแล้วปีที่แล้วเราไปโชว์ที่งาน Agritechnica ที่ฮันโนเวอร์มาแล้วช่วงพฤศจิกาปีที่แล้ว
อ่า
เดี๋ยวปีนี้เราจะไปงาน EICMA ที่โบโลญญานะครับ ที่อิตาลี
ครับเจอกับผมแน่นอนครับ
แล้วก็เจอกันครับ
เดี๋ยว Tractorboyz จะพาทุกท่านไปอะไรโบโลญญา
โบโลญญาครับ
ที่อิตาลีกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแทรกเตอร์ของยุโรปเป็นยังไงและโหดแค่ไหน
คราวนี้ เจอลัมโบกินี่แน่นอน
ไอ้ยะ ของเยอรมันเหมือนกันนะครับ
<laughs> ลัมโบกินี่ของอิตาลี
เอ้ยเออใช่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 แลมโบกินี่ของอิตาลี
ใช่ใช่ใช่
เออใช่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 แหมลืมไม่ได้เฟอร์รารี่แลมโบกินี่มันเป็นอิตาลีโอเค
<laughs> ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับจานไถม้าบินเพกาซัสผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับโนว์ฮาวจากเยอรมัน
ใช่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องทางของจานไถม้าบินเพกาซัสแล้วก็ของ Tractorboyz ด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับว่าในงาน Agritechnica นี้มีอะไรกันบ้างก็ติดตามชมในคลิปต่อไปได้เลยนะจ๊ะขอบคุณมากพี่
ยินดีมากๆเลยครับยินดีมากๆเลยครับ
โหได้ได้ความรู้และก็ภาษาเยอรมันในแบบของเยอรมันแต้ๆ
เต็มเหนียว
ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ เยอรมันผมเป็นศูนย์นะทุกคน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ พื้นของ Messegelände หรือว่าพื้นที่จัดงานแสดงสินค้านะฮะ เดี๋ยวจะเข้า hall เรานะฮะ pegasus เรามาที่ hall สิบห้า เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่า hall ที่เราจ้างพื้นที่เราจ้างทำเนี่ย อากาศหนาวมาก นี่ครับคือบูธเรานะ เฮ้ยตรง นี่แหละครับ ก็คือบูธของ pegasus ที่งาน Agritechnica สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เราให้ทีม Stand Art หรือว่าที่อิตาลีเนี่ยออกแบบให้นะครับ เป็นไงครับพี่ เป็นตัวเป็น อ่ะเขาเขาเขา ต้องบอกนะฮะว่าในการออกแบบที่นี่นะครับ ก็ การดีไซน์แบบเรียบหรูนะครับ คือสไตล์เป็นแบบยุโรปก็จะมีใบผาน display อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งใบผานเราเนี่ย ส่งมาจากเมืองไทยเรียบร้อยนะครับ เราจะมา unpack ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเอาใบผานตั้งโชว์ นะครับที่งานเดี๋ยวเรารอถึงประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ ก็จะมี contractor เรามา เดี๋ยวเรารอติดตามว่า contractor เรามาแล้วทำอะไรแล้วกันครับ ขอบคุณครับ